วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับอัปเดตเวอร์ชัน4.8 ก็คือเป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้ว ก่อนที่คุณจะข้ามไปที่เมืองนัดลันนะครับสำหรับตัว patch นี้เนี่ยก็มี spoil เมืองนัดลานตามระเบียบนั่นแหละครับ อยู่ในตอนช่วงท้ายสุดเนาะว่าโอเค มีตัวใหม่มาให้ดูเลย 3 ตัวนะ แต่ละคนทำอะไรได้มาหมดนะครับตั้งแต่วัยรุ่นชายวัยรุ่นหญิงและเด็กอีกหนึ่งคน ก็มีคนโดนตกกันไปเยอะสำหรับผมก็โดนน้องตกไปหนึ่งคนเหมือนกันอ่ะอันนี้ลูกสาวนะครับลูกสาวน่ารักกดคอดสำหรับเรื่องแรกที่จะคุยกันในรอบนี้ก่อนเลยก็คงไม่พ้น skin ใหม่ครับคิราระน่ารักแต่นีลู่นี่น่ารักไม่ไหวแล้วครับถ้าตัวคิราระเนี่ยจะเป็น costume ที่ชื่อว่าบูธเงามายานี้แจกฟรีนะครับก็แค่เล่นกิจกรรมตัวพื้นที่ใหม่ที่เปิดมา แล้วคุณก็ทำการเล่นกิจกรรมในนั้นแหละครับเก็บของให้ครบแล้วก็ได้คิราระฟรีด้วยนะตัวนึงแต่ของนีลู่นี่บอกเลยว่าราคา 2 เท่าผมก็ยินดีจ่ายครับน่ารักแบบโอ้ไม่ไหวแล้วลูกสาวขา แล้วก็เหมือนเดิมครับราคาพิเศษแค่เฉพาะเวอร์ชัน4.8 เท่านั้นครับส่วนชื่อ costume นี้คือสายลมแห่งสบาครับส่วนเรื่องของตู้ตัวละครในรอบนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2 phase phase 1ก็จะเป็น Navia มากับนีลู่ครับเพราะว่า 2 คนนี้อยู่ในกิจกรรมด้วยกันนะเขาก็เลยให้มาก่อน ส่วนคนที่อยากจะซื้อ skin นีลู่ต้องมีตัวด้วยนะครับมี skin ไม่มีตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับเขาก็เลยเอานีลู่มาก่อนครับส่วน phase ที่2เนี่ยก็จะเป็น phase ที่มี Emilie ก็คือตัวละครตัวใหม่มาเป็นตัวไม้ ซึ่งทรงดูแล้วเนี่ยเอามาอวยเบอร์นิ่งแบบชัดเจนเลยมาพร้อมกับเย่หลานครับแล้วก็จะมีอาวุธที่มาใหม่อีกหนึ่งชิ้นด้วยก็คืออาวุธประจำตัวของน้องน้องใช้หอกนะครับสำหรับ Emilie แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องเป็นไม้ไม้ที่ดีคือไม้ที่แปะสถานะไม้ได้ขอบคุณครับและใช่ครับ skill น้องแปะสถานะไม้ได้ด้วย ต่อไปก็คงเป็นเรื่องของปูมหลังตัวละคร Emilie ที่เป็นธาตุไม้และใช้หอกนะครับพื้นเพเนี่ยน้องเป็นนักปรุงน้ำหอมชื่อดังของเมืองฟองเตนนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่มีการ collab กับเกอแรงมาอย่างที่เห็น ซึ่งถ้าคุณอยากได้น้ำหอมของน้องแล้วก็ไปเปิดน้องมาอ๋อไม่ใช่ครับ คุณต้องไปต่อแถวซื้อตั้งแต่ตี 4เลยครับอันนี้ official บอกนะครับผมไม่ได้เป็นคนบอก นอกจากนี้เนี่ย Emilie ไม่ได้เป็นแค่นักปรุงน้ำหอมที่เก่งกาจเท่านั้นนะครับน้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชวิทยาและก็พฤกษาศาสตร์อีกด้วย และนอกจากที่น้องจะเป็นนักปรุงน้ำหอมแล้วเนี่ยน้องก็ยังมีอีกตัวตนหนึ่งด้วยครับก็คือเป็นนักทำความสะอาดจุดเกิดเหตุหลังจากเสร็จสิ้นการสืบสวนครับฟังดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลย ถึงขนาดต้องเปลี่ยนน้ำเสียง และด้วยความที่น้องเป็นนักทำความสะอาดก็เลยทำให้น้องมีประสบการณ์เยอะ และก็มักจะเห็นพวกรายละเอียดต่างๆ และก็หลักฐานที่คนอื่นๆมักจะมองไม่เห็น feel เหมือนหมอนิติเวชนั่นแหละครับดูน่ากลัวขึ้นไปอีกหนึ่งและด้วยความที่เป็นแบบนี้น้องก็เลยสนิทกับน้องเชฟหรือว่าเชอร์วอสหรือผมชอบเรียกว่าเชฟรียูสครับเพราะมันสะกดตรงตัวเลยนะเพราะว่าทำงานด้วยกันบ่อยครับโดยปกติแล้ว Emilie ก็จะเป็นคนที่มีนิสัยไม่บอกใครนะครับว่าตัวเองมีตัวตนเป็นยังไงนะ เพื่อไม่ให้ใครรู้ครับแล้วก็จะได้ไม่มาหาแก้แค้นน้องด้วยครับฉะนั้นคนโดยมากแล้วก็รู้จักน้องในฐานะแค่ฐานะเดียวก็คือนักปรุงน้ำหอมยกเว้นเราเรารู้หมด มาคุยเรื่องของความสามารถของ Emilie กันบ้างนะครับฉายาน้องก็คือ A Thousand Cent Traces นะครับก็น้องเป็นธาตุไม้และก็ใช้หอกครับหลักๆแล้วตีปกติผม skip ไปเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ Official เขาก็ไม่พูด ส่วน skill ธาตุก็เป็นอะไรที่ใช้งานเป็นหลักแหละครับ พอเวลาใช้เนี่ยจะมีการปักเสาครับ เสาจะชื่อลูมิดอสเคสนะ ผมจะเรียกว่าเสาไปเลยนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายไม้รอบข้างใส่ศัตรูครับ โดยตัวเสาจะทำการยิงเพื่อออกไปแปะไม้เป็นช่วงๆครับทำความเสียหายไม้ใส่ศัตรูครับ และถ้าเกิดว่าศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับ มันจะเหมือนมีกลิ่น และไอ้กลิ่นเนี้ยก็จะทำให้เราได้ stack ครับ โดย stack ที่เกิดจากเผาไหม้ตรงนี้จะทำให้ตัวเสาอัปเกรดเป็นขั้น 2 ได้ครับ พอเป็นขั้น 2 ก็จะสามารถยิงเพิ่มเติมได้อีกครับ และก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นด้วย และเสาสามารถมีได้แค่ต้นเดียวเท่านั้นครับ ส่วนเรื่องการปลดปล่อยสสารวิญญาณเนี่ยจะปล่อยตอนคุณกดใช้งาน skill นะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยจะเป็นการเก็บเสาและเอาเสาใหม่วางไปแทนเป็นเสาเลเวล3ครับ โดยตัวเสาต้นที่3เนี่ยก็ยังคงสามารถเก็บตัวเซนได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีการสร้าง damage ไม้ได้เหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นยิงลงมาจากฟ้าแทนครับ และพอตัวเสาหมดระยะเวลาลงจากที่นับน่าจะประมาณ 3 วินาทีนะครับ ก็จะเอาเสาต้นเก่าที่เก็บไปกลับมาวางใหม่ครับ แต่ว่ามันเป็นการ reset เสานะครับ แต่ตัวเสาก็จะเป็นเลเวลเดิมนะ ถ้าคุณใช้เป็นเลเวล2มันก็จะเป็นเลเวล2ครับ พูดง่ายๆก็เหมือนแมงกะพรุนโคโคมิที่ reset ระยะเวลานั่นแหละครับ แต่ว่าอันเนี้ยตอนโดนเก็บมาเลเวลอะไร วางใหม่ก็เป็นเลเวลนั้นครับ ส่วนตัว passive นะครับก็คือตัวเสาของน้อง จะทำให้เพื่อนๆทุกคนโดน damage จากเผาไหม้เบาลงครับ เพราะว่าถ้าคุณเล่นเผาไหม้แล้วโดนแรงคุณตาย แม่งแรงชิบหาย กับคนนี่แรงกว่ามอนอีก และนอกจากนี้คือเมื่อตัวเสาเก็บ stack จนครบแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น passive อีกอันนึง ตัวเสาก็จะมีการกิน stack ที่ได้มาครับ แล้วก็ปล่อยการโจมตีออกมาพิเศษเป็นความเสียหายไม้ใส่ศัตรูครับ และอีกอันหนึ่งก็คือตัวน้องจะสร้างความเสียหายกับศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้ได้แรงขึ้น พูดง่ายๆคือออกแบบมาเล่นกับการเผาไหม้เลยครับ แต่เรื่อง ICD หรือ Internal Cooldown เนี่ยจะสามารถติดได้ถี่แค่ไหน ตัวเกจจะหนาแค่ไหน เดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดแล้วตัวเข้าแล้วมาคุยกันอีกทีนะครับ เพราะว่าเห็นแค่นี้มันไม่รู้เลยครับว่าเกจมันหนามากน้อยแค่ไหนเนาะก็ไว้เดี๋ยวมันออกจริงแล้วว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวไม้ที่เอาไว้แปะไม้ได้ดีตัวหนึ่งแหละในอนาคต เพราะเสามันดูยิงไกลอยู่ครับ ส่วนเรื่องของ quest นะครับในรอบนี้ก็จะมีตัว Story Quest ที่เป็นบทของ Emilie เองด้วย ก็จะเป็นบทแห่งขวดน้ำหอมฉากที่1ครับใน quest นี้เนี่ยก็จะได้เห็นด้านที่น้องเป็นนักทำความสะอาดจุดเกิดเหตุ และก็เราจะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดอกไม้ที่เรียกว่าออกุสด้วยนะครับเป็นดอกไม้สุดลึกลับประจำเมืองซูเมรุครับและนอกจากนี้เราก็จะได้เดินทางร่วมมือกับ Emilie เพื่อไขปริศนาเกี่ยวกับคดีดอกไม้นี้ด้วยครับและก็จะมีตัว gameplay ถาวรมาใหม่ครับก็คือตัวทางสัญจรในจินตนาการ อันนี้มันเป็นส่วนที่เอามาขยายอยู่ในตัว Imaginarium Theater นะครับโดยเวลาคุณเข้าไปต่อสู้นะครับเราจะต้องใช้กุญแจสัญจร 2 ดอกครับและแต่ละด่านท้าทายก็จะต้องใช้กุญแจ 2 ดอกเพื่อปลดล็อกด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณท้าทายอะไรสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะได้รางวัลเป็น skin effect วิ่งของตัวละครครับโดยเงื่อนไขก็คือตัวละครคุณจะเป็นที่ต้องมีเลเวล 90 และต้องมีความประทับใจหรือสนิทกันที่ระดับ 8 ด้วยนะครับคุณถึงจะสามารถเข้าท้าทายในส่วนนี้ได้ครับพอสวมใส่แล้วก็เวลาวิ่งก็จะมีเอฟเฟกต์ตามหลังก็จะดูเท่ไม่เหมือนใครครับผมส่วนวิธีการได้รับกุญแจนะครับก็คือคุณจะได้เมื่อคุณสำเร็จการแสดงต่อสู้ 6 ฉากขึ้นไป ในจินตนาการหรือ Imaginarium Theater ครับมันไม่ได้ฟาร์มไม่รัวๆนะคุณมันมาเป็น season นะจบแล้วก็ได้ต้องรอ season ใหม่นะและนอกจากนี้ Official เขาก็บอกไว้ด้วยครับว่าจริงๆแล้วไอ้ทางสัญจรในจินตนาการไม่ได้ทดสอบแค่ความสามารถในการใช้ตัวละครเท่านั้นแต่ยังทดสอบด้วยว่าคุณเข้าใจ skill ของตัวละครของคุณดีแค่ไหนด้วยการเอาจีนปามอนออกนอกหน้าต่างให้เราดูครับส่วนอีเวนต์ในรอบนี้ก็จะมีฤดูมังกรร้ายโลกนิทานครับเป็นอีเวนต์หลักก็จะมีการแจกมงคิลาละและก็ skin ครับสำหรับพื้นที่ที่เราจะไปในรอบนี้ในฤดูร้อนนี้นะครับเราจะได้สัมผัสกับดินแดนในโลกนิทานที่ชื่อว่าซิมูลังกาครับเป็นโลกนิทานที่กำลังเผชิญกับวิกฤตสารพัดเลยครับเริ่มต้นมาเราก็จะเจอกับรอยเท้าขนาดยักษ์หลังจากที่เราเข้ามาในพื้นที่นี้ครับและพอเราเดินตามรอยเท้าเข้าไปถึงส่วนลึกของพื้นที่เนี่ยเราจะได้พบกับกระแสพลังบางอย่างแล้วก็จะได้เจอกับสัตว์กระดาษจำนวนมากครับและใช่ครับไอสัตว์กระดาษพวกนี้บางตัวมีสีบางตัวไม่มีสีครับเหตุผลก็เพราะว่ามันกำลังเผชิญปัญหาอยู่เราจำเป็นต้องเป็นคนไปฟื้นฟูป่าให้กับพวกมันครับส่วนเงื่อนไขในการรับ skin นะครับก็คือคุณต้องรวมขนนกครื้นเครงแล้วก็เปิดหีบสมบัติเทพนิยายใน map นี้ครับและคุณจะได้ตัวชิ้นส่วนหรรษามาแล้วก็จะได้ costume ใหม่ของคิราลาฟรีครับส่วนใครขี้เกียจไปซื้อเอาเลยส่วนกิจกรรมนี้นะครับก็จะมี gameplay ทั้งหมด 4 อย่างนะครับธีมที่ 1 คือกระแสฝุ่นทางเหนือครับเราจะต้องเดินทางเคลื่อนที่ไปตามกระแสฝุ่นและยิงทำลายเป้าหมายเพื่อรับคะแนนครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆแตกต่างกันไปด้วยนะครับเวลาเราทำลายเป้าหมายเรียบร้อยแล้วส่วนธีมที่ 2 ก็จะเป็นกลลวงหมวกลอยฟ้าครับอันนี้เราจะสามารถควบคุมหมวกลอยฟ้าเพื่อดูดบล็อกคนจิ๋วแล้วก็ทำคะแนนในโหมดเกมต่างๆให้ได้มากที่สุดด้วยครับดูเหมือนที่คีบตุ๊กตาเลยครับส่วนธีมที่ 3 ก็คือบททดสอบแห่งเมืองอลเวงครับนักเดินทางจะต้องจัดทีม 2 ทีมเพื่อทำการต่อสู้โดยต้องเอาชนะคู่ต่อสู้แล้วก็สะสมค่าความกล้าพอค่าความกล้าคุณเต็มก็จะเปิดใช้งานช่วงเวลาความกล้าครับก็จะมอบ buff ต่างๆให้กับเราซึ่งถ้าเราฆ่ามอนในช่วงเวลาความกล้าเนี่ยเราจะได้คะแนนที่มากขึ้นครับพอคุณเข้าร่วมทั้ง3ธีมนี้แล้วคุณก็จะได้รับตัวเหรียญเส้นทางดารามาครับส่วนธีมที่ 4 ก็คือแบบจำลองประดิษฐ์ครับเราจะสามารถใส่เหรียญเส้นทางดาราลงในตู้มหัศจรรย์เพื่อรับแบบจำลองต่างๆได้ครับหลังจากที่ใช้งานตู้มหัศจรรย์จนครบจำนวนครั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะสามารถได้ตัวละครคิราลาฟรีมาได้เลยครับแล้วก็จะได้ Primogem ได้เฟอร์นิเจอร์ในกาน้ำชาของเราโดยเราสามารถจัดวางแบบจำลองบนชั้นวางอย่างดีที่อยู่ในกาน้ำชาของเราได้นะครับและไม่ต้องห่วงครับถ้าไม่ได้รับแบบจำลองที่ต้องการก็สามารถแลกเปลี่ยนแบบจำลองกับเพื่อนได้นะครับเขาคิดมาให้แล้วส่วนอีเวนต์ต่อไปก็คือลูกนกกระจอกจิบจิบครับโดยตัวเราจะไปเจอกับนักวิชาการคนหนึ่งที่ร่าเริงมากๆที่ท่าเรือโลแมรี่ไทม์ชื่อว่าบาซิมาที่ 5 ครับซึ่งเราเคยเจอกับบาซิมามาแล้วใน patch 3.8 นะครับตอนนั้นเนี่ยน้องเป็นภูตน้ำมายาแปลงร่างครับส่วนตัวจริงก็เคยมาเยือนในแดนมายากระจกเงาเมื่อ 500 ปีก่อนแล้วนะครับเธอได้คิดค้นลูกนกกระจอกเวอร์ชันแรกสุดครับส่วนบาซิมาที่อยู่ในฟองเตนเนี่ยจะเป็นทายาทรุ่นหลังๆแล้วนะครับนักเดินทางก็ ต้องโยนลูกนกกระจอกให้เข้าพื้นที่เป้าหมายเพื่อรับคะแนนเหมือนเดิมครับผมแต่ในด่านใหม่จะมีลูกนกกระจอกคู่ต่อสู้อีกเพียบเลยครับซึ่งลูกนกกระจอกคู่ต่อสู้ก็จะทำให้คุณได้คะแนนยากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เวอร์ชันนี้เพิ่มโหมดเล่นหลายคนมาเรียบร้อยแล้วครับเราจะสลับกันโยนลูกนกกระจอกและผู้ที่มีคะแนนเยอะที่สุดหลังจากผ่านไป4รอบจะเป็นผู้ชนะครับพูดง่ายๆก็คือเปตองครับเปตองก็ผมคุยกับเดลอยู่ว่าเราจะแข่งกันใน Content นี้ส่วนอีเวนต์ต่อไปคือรูปถ่ายราวภาพวาดบทแห่งน้ำค้างลอยล่องครับจะเป็น quest ถ่ายภาพให้กับอาซากิริหรืออาซางิรินะครับไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงก็น้องเป็นนักวาดภาพประกอบอิสระของสำนักพิมพ์ยาเอะครับที่อยากได้ภาพถ่ายสถานที่ต่างๆมาเป็นแรงบันดาลใจแต่ว่าตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงครับก็เลยต้องวานคนอื่นซึ่งก็คือเราครับไปถ่ายรูปให้นั่นแหละฮะโดยงวดนี้เนี่ยน้องก็มาที่ฟองเตนเหมือนกันแล้วก็วานให้เราช่วยถ่ายภาพให้แบบง่ายๆด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีโหมดเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือโหมดถ่ายภาพต่อเนื่องทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้แบบรัวๆชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับต่อไปก็คืออีเวนต์แผ่นควบคุมพลังงานบทตั้งครับในเวอร์ชัน 4.8 คุณจะได้เจอกับโคเซนิที่ฟองเตนด้วยนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับแผ่นควบคุมพลังงานที่ได้รับการอัปเกรดโตมาแล้วส่วนโคเซนี่ก็เป็นนักวิชาการจากสถาบันของซูเมรุที่กำลังวิจัยเรื่องแผ่นควบคุมพลังงานอยู่และพี่แกก็วิจัยเรื่องนี้มาตั้งแต่ 1.5 แล้วด้วยครับดังนั้นก็ไปช่วยส่งพี่แกให้เรียนจบกันเถอะครับและด่านทดสอบแต่ละด่านเนี่ยตัวเราหรือนักเดินทางก็จะได้สร้างทีม 3 ทีมเพื่อเข้าร่วมบททดสอบการต่อสู้ต่อเนื่อง 3 ครั้งครับโดยสมาชิกในทีมแต่ละคนจะได้มอบพลังควบคุมจำนวน1ตามเลเวลของตัวละครนั่นคือสัญลักษณ์ที่คุณเห็นนั่นแหละครับโดยพลังควบคุมจะสามารถใช้เพื่อติดตั้งเอฟเฟกต์ leyline ที่ buff ในการต่อสู้ได้ครับตัวละครเดิมก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าคุณจะไม่ได้เรื่องของพลังควบคุมมานะฉะนั้นก็พยายามอย่าใช้ตัวซ้ำสำหรับคนที่เป็นวานก็ซัดๆไปเลยครับคุณและอีเวนต์ต่อไปก็คือ Overflowing Mastery ครับฟาร์มสมุดพรสวรรค์คูณ2ครับและเรื่องของ TCG รอบนี้ก็จะมีการ์ดตัวละครเพิ่มก็คือ Navia แล้วก็เชอร์วอสครับแล้วก็จะมีการ์ด monster เพิ่มมาด้วย1ตัวคือพี่สาวฟาตุยคนนี้ครับแล้วก็ได้รับการ์ด action ใหม่ครับส่วนเรื่องของระบบคุณภาพชีวิตใหม่ที่มาในรอบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของคะแนนฝึกซ้อมครับจะเป็นตัวคะแนนที่ได้รับเกินจากการทำ quest ประจำวันตรงนี้เนี่ยคุณสามารถจะเก็บสะสมไว้ได้แล้วนะครับตัวคะแนนฝึกซ้อมระยะยาวเนี่ยจะให้เป็นคะแนนฝึกซ้อมประจำวันครับโดยคุณจะได้รับจากการใช้ Original Resin หรือ Resin พลังงานของคุณนี่แหละครับโดยตัวคะแนนที่ได้มานี้นะครับมันมีการ reset นะแต่ว่ามัน reset นานมากก็คือทุกๆ patch ที่มันลงท้ายด้วยจุดศูนย์เช่น patch หน้าที่จะเป็น 5.0 เนี่ยถึงจะ reset ครับฉะนั้นหมายความว่ารีครั้งแรกก็คือ patch หน้า 5.0 ครับทำให้คนขี้เกียจอย่างเราๆที่เล่นเกม HoYoverse ทุกเกมใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับตอนนี้คลิป CCC ก็ทำไม่ทันแล้วส่วนเรื่อง cooldown ของบอสโลกก็ถูกปรับด้วยครับให้เหลือแค่10วิใช้คำว่า warp ไป warp กลับก็เสร็จแล้วครับและต่อไปนี้คุณที่อยากเสพทิวทัศน์แบบเต็มที่ก็มีฟังก์ชันซ่อน UI ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเวลาคุณวิ่ง world ก็ซ่อน UI ให้คุณได้แล้วก็สวยงามขึ้นสำหรับคนที่อยากจะสุนทรีนะครับและนอกจากนี้สำหรับสายเนื้อเรื่องก็มีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คุณสามารถย้อนดูข้อความแล้วก็เสียงพากย์ของบทสนทนาได้แล้วนะครับตอนนี้แม้แต่เสียงพากย์ก็ย้อนได้แล้วนะในตอนที่คุณเล่นอยู่แล้วคุณแบบเอ้ยคุณอาจจะแบบมึนๆเมาๆเล็กน้อยเหนื่อยอย่างนี้คุณกดย้อนฟังได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการปรับปรุงเนื้อหาบาง dungeon นะครับของพวกมอนสเตอร์ดีเว่ ให้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นครับ และคุณก็สามารถลดระดับโลกได้หลังจากที่ระดับโลกถึง 3 แล้วครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่ Official บอกมาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีตัวเพลง The Shimmering Voyage Volume 4 นะครับ มาเพิ่ม mihoyo Fest ปี 2024 ครับ ก็จะจัดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ โดยตัว Hoyo Fest ก็จะจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในออนไลน์และออฟไลน์เลยนะครับ ของไทยจะจัดเมื่อไหร่ก็รอติดตามจากทาง Official ได้เลย แล้วก็จะมีงาน Genshin Fest ปี 2024 ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ art สวยมากๆ แต่ว่างวดนี้ผมไม่น่าจะไปเหมือนตอนคอนเสิร์ตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตที่จีนเนี่ยผมคงไปแหละ ก็รอจากคอนเสิร์ตที่จีนนะครับที่จะไปดูเกมอะไรก็ได้ของค่ายคุณนั่นแหละ แล้วก็จะมีงาน Genshin Impact X Sea Aquarium ด้วยนะครับ เป็นการร่วมมือกันกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครั้งแรกของ Genshin ด้วยนะครับ แล้วก็มีงานแต้แวดสตูดิโอ at Comic Market มีประกาศปีก collab จาก KFC ครับ อันนี้ก็เล็งๆอยู่เหมือนกันนะครับ มีงาน Genshin Impact X Mega Coffee ครับ เป็นสวมหมวกสุดเท่ แล้วก็มี Genshin Impact X Guerlain แต่ว่าเป็น Guerlain น้ำหอมนะครับ อย่างผมเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับน้ำหอม Guerlain เท่าไหร่ไม่เคยเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของ oil ของ Guerlain นี่คุ้นเคยมากครับใช้อย่างบ่อย แล้วก็รูปโปรโมท Emilie ก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็จะมี preview เมืองนัดลานครับ ซึ่งเราพูดไปแล้วในตอนต้นเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่พูดอะไรแล้ว ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับรอบนี้รีบมารีบไปครับ ไปอัดคลิป CCC ต่อ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ